วิธีการ Setting ค่า Dead Time ของผลิตภัณฑ์ Cooper รุ่น Form หก หรือ เอฟ หก เลือกเมนู Setting ครับ กด Enter ครับ เลือก Most View Setting ครับ กด Enter Password ไม่ต้องใส่ครับ ให้กด Enter ได้เลย จากนั้นเลื่อนลูกศรลงล่างหาคำว่า Reclose Interval ครับ เลือก Phase Negative ครับ เลือก พี คิว Open Interval หนึ่ง กด Enter ครับ เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ตำแหน่งเลข ห้า ครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เพิ่มค่า value เป็น สิบห้า ครับ จากนั้นกด Enter ครับ ศรลงมาที่ พี คิว Open Interval สอง ครับ กดลูกศรทางด้านซ้ายครับ กดบวกเพิ่มค่า value เป็น สี่สิบห้า ครับ กด Enter จากนั้นกดปุ่มเมนูหนึ่งครั้งครับ ระบบจะให้ยืนยันเพื่อทำการเซฟครับ ให้กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ครับ เพื่อ Use ตู้จะทำการรีบูตครับ เมื่อตู้รีบูตเสร็จให้กดปุ่มเมนูครับ กดไปที่ Setting เหมือนเดิมครับ Most View Setting ครับ Password กด Enter ครับ ไม่ต้องใส่ กดปุ่มลงล่างครับ ไปที่ Reclose Interval ครับ มาเซตด้าน ground ครับ กด Enter เลือก ground Open Interval หนึ่ง ครับ เลื่อนลูกศรทางด้านซ้ายครับ เพิ่มค่าเป็น สิบห้า ครับ กด Enter ครับ เลื่อนลูกศรลงที่ ground Open Interval สอง ครับ เลื่อนเคอร์เซอร์มาที่ตำแหน่งซ้ายสุดครับ กดบวก เพิ่มค่าเป็น สี่สิบห้า กด Enter ครับ กดเมนูหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปุ่ม เอฟ หนึ่ง เพื่อ Use ครับ ตู้จะทำการรีบูตครับผม หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปตรวจสอบค่า Dead Time อีกครั้งเพื่อความถูกต้องครับ